แนะนำตัวเลย
ครับผมนมเปรี้ยวโตราชทันยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาก็สองเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
พีเคครับผม
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
ก็มีหยกเพชรก็คู่ปั้มเยอะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะ
อืมก็คือพวกในค่ายช่วยๆนะคือพี่ๆก็มา
ครับผม
train ให้
ครับ
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบปีนี้สิบเก้าครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบห้าครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ดุดันฝีมือได้หมดครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับพีรพัฒน์
ครับ
เคยเจอเขามาไหม
ไม่เคยครับ
ตั้งแต่ต่อยมายังไม่เคยเจอเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ครับผม ก็ดูเทปเขาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ต่อยหมัดครับ เตะขา
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ ก็ต่อยหมัดเตะขาครับ
ก็คือค่อยๆไปตามสไตล์นะเราต่อยไฟต์สุดท้ายไว้นี่เดือนอะไร
ครับผม ต่อยภูเก็ตครับ จำไม่ได้ครับ
มกรา
อืม
ครับ
อ๋อแล้วก็หยุดยาวเลย
ครับผม
อืมแล้วคือนี่เพิ่งมาขึ้นเริ่มใหม่เลย
ครับผม
ว่างั้นเถอะแล้วมีผลไหม
ก็ไม่น่ามีครับ
อืมไฟต์นั้นเราต่อยไว้เวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสิบสามครึ่งครับ
อ๋อก็ไม่มีปัญหานะสบายๆ
ครับผม
แล้วเมื่อเช้านี้เรามาก็เกินไปเท่าไหร่
นมเปรี้ยวนะนมเปรี้ยว
เกินจุดหนึ่งครับ
อืมก็ไม่สบายเลยแป๊บเดียวผ่านแล้ว
ครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมมากน้องชาย
เอเอา
ครับ
ครับผม